สำหรับใครที่อยากดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับสามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ stream กับทุกวันนะจ้าอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันเนาะสวัสดีครับผมวันนี้นะผมมารีวิวรหัสใหม่นะครับเป็นรหัสที่ถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยครับซึ่งผมซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทเป๊ะครับผมคือแบบโคตรคุ้มอะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวละครกันก่อนเลยนะครับตัวละครนะครับมีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่เลเวลหกเกือบทุกตัวนะครับดูครับ โอ้โหมีเลเวลห้าประมาณนี้นะ แต่คือเจ้าตัวหลักๆอะเลเวลหกเกือบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโคโนวูบราหรือว่าดีมาใช่ป่าวะเรียกไม่ถูกนะครับทุกคน ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็มีประมาณเก้าตัวละครครับที่ไม่มีครับ เซนแล้วก็สกายเลอร์อันนี้ก็เคครับแล้วก็ดาซ่าแล้วก็ประมาณนี้ครับประมาณเก้าตัวละครครับที่ไม่มีครับ สัตว์เลี้ยงครับหรือว่าคู่หูครับผมมีเจ้าตัวมังกรครับ ลิงครับแลคคูล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แลคคูนนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวพังกินครับผมนกฟีนิกซ์ครับนาคน้อยครับ แล้วก็โรบอก แล้วก็แมวนะครับผมแล้วก็หมาแล้วก็แมวน้อยนะครับ แล้วก็หมาป่านะครับผมแล้วก็เจ้าตัวแพนด้าครับผมประมาณนี้ครับสัตว์เลี้ยงครับเรามาดูเจ้าตัว skin ปืนกันก่อนครับ skin ปืนมีอะไรบ้างนะ เอ็ม โฟร์ นะครับผม ดูครับ skin หลักมีครบนะครับของ เอ็ม โฟร์ นะ เอ เค มังกรครับเลเวลเจ็ดครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย ครับถ้าเติมหมดประมาณ ห้าพัน ครับกว่าจะได้ครับ ดูครับ เอ เค ขาวโอ้โหต้องคุ้มแค่ไหนอ่ะทุกคนดูดิ เอ เค มังกรเลเวลเจ็ดนะครับเนี่ยโอเคอันนี้เป็น เอ็ม โฟร์ ครับอัตรายิงสองครับเป็นปืน skin หลักของ เอ็ม โฟร์ เลยสกาเลเวลเจ็ดครับทุกคน โคตรเวอร์ดูดิ เวอร์จัดเลยครับ กอซ่าครับผมกอซ่าครับลั่นสองครับ skin หลักของกอซ่าครับ ฟาร์มาร์ครับก็มีครับแต่ไม่รู้ว่า skin ไหนดีนะแต่ก็น่าจะมีอยู่นี่ครับ เอ็ก เอ็ม แปด เลเวลเจ็ดครับผมโอ้โหอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ครับทุกคน แล้วก็จะตัวปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับผมโอ้โห ปืนหลักนะครับผม พาสมาก็มีครับผม ปืนอักไม่มีนะครับพาราเฟลก็มีนะครับผม ปืน เอส เค เอส มีครับ skin เยอะเลย เอส วี ดี ก็มี วูดพ็อกเกอร์ก็มี เอ ซี แปดสิบ ก็มีครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ เอ็ม สองสี่เก้า ครับก็มีครับเป็น skin ไม่บวก stack ครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ็ม หกสิบ ครับมีครับ skin คอร์ดก็มีครับผม เอส เอ็ม จี ครับมาดูครับผม เอส เอ็ม จี นะครับมีเจ้าตัว ยู เอ็ม พี ครับอันนี้น่าจะแพงน่าดูนะดูจากทรงนะครับผม โอเคทุกคนว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มจัดเลยนะ มีลั่นสองด้วยนะโหคุ้มอะไรขนาดนี้วะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว เอ็ม พี ห้า ครับผม วี เอส ลั่นสองครับ เอ็ม พี สี่สิบ เลเวลห้าครับของคอปบ้าครับโอ้โห ยังมีปืนเจ้าตัว up level อีกนะ มีปืน up level ทั้งหมดสี่กระบอกครับ คือคุ้มจัดๆครับทุกคน ถ้าประมาณสี่กระบอกรวมกันเกือบประมาณ สองหมื่น ได้นะทุกคนนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผม มือถือใครที่แบบว่าซื้อมานานแล้วเครื่องเกิดอาการค้างหรือว่าเครื่องช้าวันนี้เนี่ยผมมีแอปดีๆมาแนะนำครับผมแอปนี้เลยนะครับผมแอป Nox Booster ครับเป็นแอปที่ช่วยเครื่องเพื่อนๆหนีลื่นขึ้นนั่นเองนะครับผมเรามาเริ่มจากฟังก์ชันแรกครับผมฟังก์ชันแรกก็จะเป็นการ boost แรมครับผมเพิ่มแรมให้กับตัวเครื่องครับผมทำให้แอปต่างๆเนี่ยเข้ารวดเร็วทันใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับพลาดฟังก์ชันนี้ไม่ได้ครับฟังก์ชันเรื่องของเราของเกมนั่นเองเลือกเกมที่เพื่อนๆต้องการจะ boost นะครับแล้วก็ boost ครับก็จะทำให้เกมนั้นเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับผมไม่กระตุกไม่ lag นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีฟังก์ชันล้างไฟล์ขยะด้วยนะครับทำให้เครื่องเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะครับเพิ่มพื้นที่ของความจำของเครื่องนั่นเองนะครับผมผมแอป Nox Booster สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับผมถ้าดาวน์โหลดมาใช้แล้วดีอย่าลืมให้ห้าดาวเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับสายเกมเมอร์ต้องมีติดเครื่องไว้แล้วนะครับสำหรับแอปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมพากันไปโหลดเยอะๆนะครับผม พี เก้าสิบ ครับ อันนี้ ซี จี สิบห้า ครับผม ทอมสันครับผมดู แล้วก็เวกเตอร์ครับไม่มีนะ แล้วก็ยังมีลูกซองไฟด้วยครับผมโอเคซองยาวนะครับ เยอะครับผมซองไฟนี่ก็ถือว่าได้นะ ความเร็วในการ reload ครับอัตรายิงสอง อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวสเปซครับผมมี skill ปืนหลักนะ แล้วก็เจ้าตัวปืนลูกซองควงไม่มีครับแม็กเจ็ดก็ไม่มี sniper ก็มีนะครับแต่ไม่บวก stack นะครับแล้วก็มี Barrett เช่านะครับสี่สิบเก้าวันครับแล้วก็จะมีทางด้านของปืนพกครับ Desert ครับ นี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระทะครับ มีดหมอ ไม้เบสบอล คาตานะครับผม ดูดิ คาตานะโห ผมต้องใช้แบบบ่อยๆแล้วนะผมว่านะ คาตานะเยอะดีนะครับผมเนี่ย โอเค เคียวครับอันนี้ก็จะเป็นมีดปลาหมัดก็จะมีทั้งหมดสองอันนะครับผม แล้วก็ระเบิดครับโหระเบิด ระเบิดเยอะจัด อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมใช้นี้แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดควันครับไอซ์วอลครับผม ไอวอลนะครับ เยอะทุกคนดูดิ โอ้ เยอะนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น skin ปืนหน้าไม้ครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับผม แล้วก็ทางด้านของปืนอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็แกงลิงครับผมไม่รู้ว่าใช้เล่นในโหมดอะไรนะหลังจากที่ดู skin ปืนเสร็จครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเราครับก็คือการแต่งตัวนั่นเองครับผมโอเค ผมไม่รู้ว่าอันไหน rare บ้างนะครับผมผมก็จะดูอัน rare ๆแล้วกันนะหัวบาวันครับผม โอเคครับของไททันก็มีนะผ่าพิภพไททันนะครับอันนี้คือหัวบาวันนะครับ หัวขาวครับน่าจะ rare ครับแล้วก็หัวนักแข่งครับโอเค แล้วก็หัวนี้อีกปะแล้วก็หัวแน็กนล็อกนะครับใช่เปล่าวะ ไม่ใช่นี่หว่าหัวโปลิงนะครับ นี่นะครับผม ผมก็จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะ ส่วนหน้ากากครับหน้ากากไฟครับดูคุ้มจัด เลื่อนไปอีกครับ มีหัวคาบุกิด้วย เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะ โหมีหัวเยอะนะผมบอกเลย หัวปลาฉลามก็มีนะครับ หน้ากากดำก็มีนะครับผม หน้าตาครับมีเยอะเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดครับผมชุดคือแบบโอ้โหผมว่าดีนะ เนี่ยนะครับของอะไรนะของออร์แกนิกกับมายาลามนะครับนี่นะ แล้วก็เจ้าตัวแท็กแท็กไอทันนะครับออไซทันอะไรสักอย่างนี่แหละเออ กล้ามทองนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวกล้ามสักลายเฉย นี่นะครับมีหมดนะครับเสื้อโดนัลโดเนี่ย ชุดคริสต์มาสนะครับผมกล้ามฟ้าก็มีครับชุดดำก็มีชุดที่ฮิตๆกันนะครับผม เสื้อขาวก็มีนะครับผมโอเค เลื่อนมาประมาณนี้นะครับ เหมือนจะไม่มีทางด้านของเสื้อซีซั่นนะครับเสื้อแรงๆของซีซั่นก่อนนะ แต่ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับเสื้อประมาณนี้นะ กางเกงครับผมกางเกงครับ มีประมาณนี้เลย ผมชอบผมชอบใส่กางเกงนี้นะ โอ้กางเกงเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับผม เยอะอยู่นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านี่ครับ เลื่อนดูไปเรื่อยๆครับ เหมือนจะมีอันแรอยู่นะที่ อาร์ ยู โอ เค ชอบใส่นะครับเนี่ยรองเท้านี้นะครับผม แล้วก็ชุดเซตครับผมโอ้โหเยอะเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นกล่องอันนี้ก็จะเป็นบัตรนะครับอันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับผม โอเคอันนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันกันครับก็จะเป็นพวกรวม airboard ร่มและก็ท่าทางนะครับหรือว่าท่าเต้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าทางกันนะครับผมท่าทาง เอ เค ครับผมเลเวลเจ็ดสกา กระโดดครับแล้วก็ฮอปบ้าครับแล้วก็ผีซอมบี้นะซอมบี้อึ๊บกลับมาประมาณนี้ แล้วก็ของ เอ็ก เอ็ม แปด ครับหัวใจท่าทางประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ มีท่าทางแรเยอะเหมือนกันนะเท่าที่ดูนะครับ ดูดิ มีขี่รถมอไซค์ด้วยนะครับโคตรเวอร์อะ
Wow.
ดูครับ โหยังไม่สุดอ่ะทุกคน ดูโอเคครับก็สุดมาแล้วนะ แอนิเมชันสกายวิงนะครับ กระเป๋าเนี่ยครับกระเป๋าค่อนข้างจะมีเจ้าตัวกระต่ายสีชมพูอยู่นะ ก็ถือว่า rare นะครับผม rare หรือเปล่าไม่รู้นะแต่น่าจะใช้ได้นะครับ โอเคกล่องดวงใจนะครับ ประมาณนี้ครับพาหนะครับผม รถสปอร์ตคอปบ้านะ รถมอไซค์ น่าจะปกตินะครับ airboard นะครับ airboard rare จัด โอเค อันนี้ก็จะเป็นร่มชูชีพนะครับผม ผมเลื่อนเร็วไปบอกวะ ถ้าเลื่อนเร็วไปต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นหลังนะครับผม พื้นหลังไม่ต้องดูหรอกเนาะ นี่ก็เป็นลูกครับแล้วก็ตายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นรหัสใหม่ของผมนะครับราคา พันสามร้อย ครับที่บอกว่าถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยครับเพราะว่ามีท่า เอ เค มังกรครับผมดู แล้วก็ท่า เอ็ก แปด ต้องบอกเลยนะครับว่าได้รหัสดีมาไม่ได้โกงไม่ได้เกรียนครับแต่เป็นรหัสของน้องอาร์มครับซึ่งน้องอาร์มเนี่ยไม่เล่นแล้วนะครับและน้องอาร์มเนี่ยก็เป็น top donate ประจำช่องผมนะน้องเขาชอบเปย์อยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาขายให้ในราคา พันสามร้อย นะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับก็ต้องขอบคุณน้องอาร์มมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย